การฝึกผสม CARAT สองพันยี่สิบสาม เป็นการฝึกผสมพหุภาคีระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นับเป็นการฝึกผสมที่ใหญ่ที่สุดระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศ ซึ่งได้ดำเนินการฝึกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์การฝึกเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศ เพื่อร่วมกันพัฒนาความสามารถของกำลังพลในการปฏิบัติการร่วมกันในทุกระดับเสริมสร้างความเข้าใจอันดีในการปฏิบัติการ และยกระดับขีดความสามารถภาพสถานการณ์ทางทะเล ให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน การฝึกผสม CARAT ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด โดยกองทัพเรือได้มอบหมายให้กองเรือฟริเกตที่สองกองเรือยุทธการ เป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึกหลัก โดยมีพลเรือตรีณัฐพงษ์ปานโสพล ผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่สองกองเรือยุทธการ เป็นผู้อำนวยการฝึกผสม CARAT สองพันยี่สิบสาม ทำการฝึกระหว่างวันที่ หกถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเวลาทั้งสิ้น สิบสอง วัน ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง และอ่าวไทยตอนบน ประกอบด้วยสามห่วงการฝึก ได้แก่ การฝึกในท่า การฝึกในทะเล และการสรุปผลการฝึก โดยมีกำลังพลฝ่ายไทยเข้าร่วม แปดร้อยหกสิบห้า นาย และกำลังฝ่ายสหรัฐ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย มีหน่วยเข้าร่วมการฝึกประกอบด้วยกองเรือฟริเกตที่สอง เป็นหน่วยรับผิดชอบหลัก กองเรือฟริเกตที่หนึ่ง กองเรือยามฝั่ง กองการบินทหารเรือ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ฐานทัพเรือสัตหีบ กรมสรรพาวุธทหารเรือ กรมแพทย์ทหารเรือ กรมสารวัตรทหารเรือ สำนักพระธรรมนูญทหารเรือ และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล แบ่งเป็นหมวดฝึกต่างๆ เจ็ด หมวดฝึก และ สี่ หมวดสนับสนุนการฝึก มียุทโธปกรณ์เข้าร่วมการฝึกประกอบด้วย เรือหลวงนเรศวร เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือหลวงบางปะกง เรือตอหนึ่งหนึ่งห้า เรือตอสองหกหนึ่ง และเรือพอห้าสาม จากกองทัพเรือไทย และเรือ ยู เอส เอส Mobile จากกองทัพเรือสหรัฐ อากาศยานจากกองการบินทหารเรือจำนวน สาม ประเภท ประกอบด้วย เครื่องบินลาดตระเวนแบบที่หนึ่ง ดอเนีย เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ ซีฮอค และอากาศยานไร้คนขับ แบล็กแจ็ค อากาศยานจากกองทัพเรือสหรัฐประกอบด้วย เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล พี เอท เอ โพไซดอน เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ ซีฮอค และอากาศยานไร้คนขับ พูม่า นอกจากนี้ยังจัดเจ้าหน้าที่ชุดถอดทำลายอมภัณฑ์หน่วยยามฝั่งสหรัฐและวงดุริยางค์จากกองเรือที่เจ็ดสหรัฐซึ่งมีรายละเอียดผลการฝึกดังนี้ พิธีเปิดการฝึกในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลโทสมบัตินาราวิโรจน์เสนาธิการกองเรือยุทธการเป็นประธานฝ่ายไทยและพลเรือตรีเดเร็กพริงผู้บัญชาการกองเรือเฉพาะกิจผสมที่ เจ็ดสิบหก เป็นประธานฝ่ายสหรัฐร่วมเป็นประธานเปิดการฝึก CARAT สองพันยี่สิบสาม ณ ท่าเรือแหลมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี การอบรมในท่าประกอบด้วย การเตรียมการฝึกยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ อี เอส เอส เอ็ม การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล การป้องกันหน่วยกำลัง และการตรวจค้น การสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในหัวข้อภาพสถานการณ์ทางทะเล การปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับและการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ การปฏิบัติงานใต้น้ำและถอดทำลายอมภัณฑ์ กฎหมายทางทะเล บทบาทและสิทธิสตรีด้านความมั่นคง การสัมมนาด้านการแพทย์และด้านสงครามไซเบอร์ การจัดกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย งานเลี้ยงรับรองโดยฝ่ายสหรัฐบนเรือรบสหรัฐ งานเลี้ยงรับรองโดยฝ่ายไทยณสวนนงนุช กิจกรรมช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการพัฒนาชุมชน กิจกรรมมวลชนสัมพันธ์ และกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ การฝึกภาคสนามประกอบด้วย การป้องกันหน่วยกำลัง การตรวจค้น การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย การตรวจการทางอากาศของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และการฝึกนักประดาน้ำและถอดทำลายอมภัณฑ์ การฝึกในทะเลประกอบด้วย การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารโดยใช้ระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ และ เซนทริก การปราบเรือดำน้ำด้วยเป้าฝึก อี แมท การฝึกประลองยุทธ การป้องกันภัยทางอากาศ การปฏิบัติการร่วมเรือและอากาศยานไร้คนขับ การรับส่งและเติมน้ำมันอากาศยาน การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล รวมถึงการเปิดแพชูชีพในทะเล การฝึกตระหนักรู้ภาพสถานการณ์ทางทะเล การเข้าสกัดกั้นและการตรวจค้น การแปรกระบวนและการถ่ายภาพกระบวนเรือ ได้มีการสรุปผลการฝึก และพิธีปิดการฝึกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ภายหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกได้ทำการประเมินผลการฝึก ซึ่งบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ผลที่ได้รับจากการฝึกผสม CARAT สองพันยี่สิบสาม ทำให้ทราบถึงขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ ขีดความสามารถของอากาศยานดอเนียที่ได้รับการปรับปรุง ขีดความสามารถของอากาศยานไร้คนขับ และระบบตรวจจับการปราบเรือดำน้ำของกองทัพเรือ รวมทั้งขีดความสามารถของเรือปฏิบัติการรบใกล้ฝั่งของกองทัพเรือสหรัฐที่มีเทคโนโลยีล่องหนสเตล ทำให้กำลังพลได้รับองค์ความรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์จากการฝึกที่ดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐภายหลังสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศที่เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นการยกระดับการฝึกในด้านองค์ยุทธวิธีและการปฏิบัติการต่างๆให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและสถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน ทั้งนี้กองเรือยุทธการยังคงนโยบายในด้านการฝึกและความสัมพันธ์กับกองทัพเรือชาติต่างๆเพื่อให้เป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ The Trusted Navy.